ไปต่อกันที่จังหวัดตราดหน่อยนะคะ เพื่อนบ้านเนี่ยไปร้องเรียนนะคะ บอกว่าร้านขายข้าวมันไก่เนี่ยที่อยู่แถวๆบ้าน สับไก่เสียงดัง รบกวนเวลาพักผ่อนไปฟังกันหน่อยค่ะว่าดังขนาดไหนค่ะ
อ๋อนี่คือสับไก่เสียงดังแล้วใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยมันดังแค่นี้เนี่ยค่ะ เนี่ยดังไหม ดังหรือยัง เนี่ยมันก็ดังอยู่แค่นี้ เสียงรถมันดังกว่าไหม
อ๋อนี่สับไก่แค่นี้โดนร้องเรียนแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เนี่ยโดนร้องเรียนแล้วว่าหนูสับไก่เสียงดังเนี่ย เนี่ย
ท่านผู้ชมว่ามันดังไม่ดังยังไงนะคะ แต่ว่าร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ริมถนนเทศบาลซอย1ค่ะ อยู่ในอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด คือเจ้าของบ้านเจ้าของร้านเขาบอกแบบนี้ ถูกเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามกลั่นแกล้งสารพัดมานานกว่า 4 ปี ล่าสุดเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปร้องเรียนกับสาธารณสุขบ่อไร่ หาว่าเสียงสับไก่ของร้านเธอไปดังรบกวนเวลาพักผ่อนค่ะ ซึ่งส่งผลกระทบ
อ๋อนี่คือสับไก่เสียงดัง
ใช่เนี่ยมันดังแค่นี้
กับร้านเธอนะคะ แล้วก็ที่ส่งผลกระทบมากที่สุดก็คือการที่คู่กรณีเนี่ยเอากรวยมาวางปิดช่องจราจรที่เป็นเลนวิ่งของรถมอเตอร์ไซค์ไม่ให้มอเตอร์ไซค์ขี่ผ่าน
ดังหรือยังเนี่ยมันก็ดังอยู่แค่นี้เสียงรถมันดังกว่าไหม
และไม่ให้รถคันอื่นๆจอดรถกินข้าวมันไก่ทั้งที่บริเวณดังกล่าวขอบทางเป็นสีขาวดำค่ะ
เมื่อเช้าหรือเมื่อวานนี้มีตำรวจมายกกลวยลงไหม
มีค่ะวันแรกที่ว่าเอากลวยขึ้นไปแล้วตื่นเช้าตอนเย็นเขากลับมาจากไหนไม่รู้แล้วเขาก็เอาลงเหมือนเดิม
เอาลงเหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนเช้าพี่ตำรวจก็มาได้2 วันแล้วมาตรวจดู เขาก็ยังไม่เอาลง
อ๋อยังไม่กล้าลงอีกเลย
ใช่
มาฟังทางฝั่งของคู่กรณีกันบ้างนะคะ เธอบอกว่าสาเหตุที่ต้องติดป้ายห้ามจอดรถ เพราะว่าชาวบ้านที่มาซื้อของแล้วก็มากินข้าวนะคะ ที่ร้านฝั่งตรงข้าม ชอบจอดรถแล้วทิ้งขยะมูลฝอย ถมน้ำลาย สูบบุหรี่ บางครั้งจอดรถไม่ดับเครื่องทำให้ควันรถควันบุหรี่ สิ่งสกปรกเนี่ยมาตกอยู่หน้าบ้านเธอ เธอก็ยอมรับเหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะทำไม่ถูก แต่ก็อยากขอความเห็นใจค่ะถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นค่ะ
ร้าน ทั้งถุยน้ำลาย ขากเสลดทิ้งกระดาษทิชชู่ที่ใช้แล้วทิ้งแมสที่ใช้แล้ว เวลาที่เราไปเตือนเขาว่าเรามีป้ายติดนะว่า ให้ดับเครื่องก่อนจอดนะบุหรี่อย่าสูบแถวด้านเรานะมันเข้าบ้านเราเราไม่ชอบอะไรเงี้ยพอไปเตือนมันก็เกิดปฏิกิริยาขึ้นมาซึ่งเทศบาลก็เคยแก้ไขให้แล้วแต่ ร้านข้าวมันไก่ร้านเดิมเจ้าของเดิม ปรับปรุงแก้ไขได้4 วันทุกอย่างเหมือนเดิม
ทางด้านของรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบ่อพลอยนะคะ คุณธนัชพันธ์ประพฤติกิจกุลค่ะ ออกมาบอกนะคะว่าแม้ทางเทศบาลจะทำการแก้สัญญาณจราจรละ ก็คือขอบถนนเนี่ยเป็นขาวดำใช่ไหมเปลี่ยนเลยเป็นขาวแดงละไม่ให้รถมาจอดเลยบริเวณหน้าบ้านของผู้ร้องเรียน แต่ก็กลายเป็นว่าผู้ร้องเรียนก็ยังเอากรวยมาตั้งขวางถนนอีกนะคะ ทางเทศบาลพยายามเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ย แต่ก็ยังไม่เป็นผล ล่าสุดตำรวจก็เลยเอาผิดกับคนที่เอากรวยเนี่ยมาตั้งข้อหากีดขวางทางจราจรแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นไปตามกระบวนการกฎหมาย ก็ต่อจากนี้หากเกิดเหตุใดๆก็ให้ชาวบ้านแจ้งเอาผิดกับสภ.บ่อไร่ได้เลยนะคะ
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ oned.net โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store